คืออยากเน้นความเป็นไทยของในตัวเครื่องดื่มเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบของไทยทั้งหมดอะค่ะ สวัสดีค่ะบาริสต้าใบเฟิร์นค่ะ
สวัสดีค่ะบาริต้าจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะบาริต้าส้มค่ะ พวกเรามาจาก Roots สาขาลาซานค่ะ
จุดเริ่มต้นไอเดียของนวลละออใช่ไหมคะในเครื่องดื่มของ นวลละออค่ะก็คืออยากเน้นความเป็นไทยของในตัวเครื่องดื่มเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบของไทยทั้งหมดอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรืออะไรก็ได้ที่เป็นแบบไทยๆค่ะแล้วก็ลองเอามา mix ในแก้วนี้ดูว่าแบบมันจะรสชาติออกมาเป็นแบบไหน ใช่ค่ะแล้วก็เลือกเป็นโทนความหวานของแต่ละอย่างที่แบบเป็นเมนูในไทย เริ่มต้นเลยมันคือจากตัวน้ำอ้อยดำก่อนค่ะแล้วเราก็เลยมาคุยกับทางพี่ส้มแล้วก็น้องสาวว่าเอ๊ะเราจะใช้เป็นไซรัปหรือว่าใช้เป็นผลไม้หรือเป็นอะไรดีที่ทำให้รู้สึกว่ามันสามารถชูเจ้าน้ำอ้อยดำแล้วก็กาแฟในแก้วเนี้ยค่ะได้มากยิ่งขึ้นประมาณเนี้ยค่ะก็เลยเป็นการบ้านของทุกคน ในทีมเลยว่าแบบเราจะทำยังไงดีใช้อะไรดีสรุปกันออกมาก็คือได้ความหวานทั้งหมด3แบบค่ะก็จะมีตัวใบเตยที่ให้ความหวานหอมในแบบไทยๆค่ะแล้วก็มีตัวขนุนที่เป็นความหวานอมเปรี้ยวในแบบผลไม้ไทยอะค่ะแล้วก็เป็นอ้อยดำที่มีความหวานนวลไม่มีความ intense มีความขมท้ายๆด้วย process ของเขา จุดเริ่มต้นของอ้อยดำอะค่ะโดยปกติแล้วตัวอ้อยดำอะ ลำต้นของเขาอะค่ะจะไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงเลย วิธีการที่จะได้ตัวน้ำอ้อยมาค่ะก็คือเราต้องเอาไปเผาก่อนเพื่อให้น้ำอะมันซึมออกจากตัวลำต้นของเขาแล้วถึงจะนำไปคั้นให้มันเป็นน้ำซึ่งน้ำที่ได้อะมันก็จะมีปริมาณที่ได้น้อยกว่าตัวอ้อยปกติทั่วไปที่เป็นอ้อยคั้นน้ำใช่ค่ะมันก็เลยทำให้ตัวน้ำอ้อยดำอะค่ะมีความหวานนวลไม่ intense แต่ว่ามีความแบบ smoke ท้ายๆนิดๆประมาณเนี้ยค่ะ
ถ้าพูดถึงความเป็นไทยเราคงไม่ลืมนึกถึงใบเตยแน่ๆค่ะ เลยเลือกน้องออกมาแล้วอีกอย่างหนึ่งเอกลักษณ์ก็คือแบบเขาให้ความ กลิ่นในเรื่องของกลิ่นเนี่ย ที่ชัดมากๆก็คือแบบหอมหวาน แล้วก็แบบกลิ่นของเขาเนี่ยให้ความสดชื่นด้วย ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอทำออกมาแล้วเขาเป็นหนึ่งในส่วนผสมที่คอยเชื่อมระหว่างน้ำอ้อยดำโฟมขนุน แล้วก็ตัว concentrate cold brew ด้วยค่ะ ส่วนใบเตยหนูเอาไปต้ม2รอบค่ะ อย่างโดยรอบแรกก็คือไปต้มแล้วก็เอาไปปั่นด้วย เพื่อแบบดึงกลิ่นของเขาออกมาให้ได้มากที่สุด ส่วนรอบที่2เอาไปต้มกับน้ำตาล เป็นน้ำตาลอ้อย natural ไม่ผ่านการฟอกสี พอเสร็จแล้วค่ะแบบพอน้องออกมาแล้วก็ เขาจะมีติดกลิ่นเขียวๆก่อนในรอบแรกแต่พอผ่านไปวันสองวันเขาจะค่อยๆหอมขึ้น ให้ความหอมหวานมากขึ้น เหมือนยิ่งอยู่นานเขาก็จะยิ่ง อร่อยยิ่งหอมประมาณนี้ค่ะ
เราเริ่มจากการที่เราใส่ไซรัปใบเตยค่ะน้ำอ้อยดำค่ะ แล้วก็ตัว concentrate คนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็ง แล้วก็บีบโฟมขนุนด้านบนค่ะ ตัวโฟมขนุนนะคะ วิธีการทำของเราคือเรานำตัวขนุนนะคะ มาต้มกับตัว น้ำอ้อยดำค่ะ แล้วก็ตัว brown sugar ค่ะน้ำตาล brown sugar ที่การที่เราเอามาต้มอะค่ะ คือเราอยากจะดึงตัวรสชาติและกลิ่นนะคะของตัวขนุนนะคะ ให้ออกมามากที่สุดค่ะ ก็เลยใช้เป็นวิธีนี้ พอต้มเสร็จเราก็นำทุกอย่างอะค่ะมาปั่นเพื่อดึงกลิ่นของตัวขนุนนะคะออกมาเพิ่มมากอีกค่ะ แล้วก็หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วเราก็นำมากรองค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็นำตัวเจลาตินนะคะ มาใส่เข้าในตัวส่วนผสมทั้งหมดค่ะ แล้วก็เอาเข้ากระบอกบีบค่ะ ตอนนั้นกำลังคิดว่าจะเอาขนุนสดอะค่ะมาทำแต่มันทานไปแล้วมันรู้สึกว่าเป็นการทานที่ ยังไม่ได้สนุก ค่ะ ก็เลยลองหาตัวขนุนมีอะไรบ้างที่จะทำขนุนขึ้นมาค่ะ ก็เลยมีตัวขนุนกรอบที่รู้สึกว่าปิ๊งขึ้นมาว่าเป็นขนุนกรอบนะ แล้วก็ รู้สึกว่าพอเอามาทำแล้วค่ะ แล้วก็ยกดื่มก็รู้สึกว่ามันก็ยังขาดความเค็มนิดนึงค่ะ ที่อยากได้ความเค็มเพราะเอามาตัดกับเมนูที่มันนวลๆจะได้ทานแล้วก็ไม่เบื่อ มีความรสชาติหลายรสชาติที่แบบทานเข้าไปแล้วรู้สึกสนุกด้วยค่ะ ก็ได้ทั้งขนุนกรอบที่เอาไปคลุกกับตัวเกลือค่ะ ใช่ค่ะ ก็โรยด้านบน อยากให้ทุกคนนะคะมาลองชิมเมนูนี้ เป็นเมนูที่รวมวัตถุดิบไทยทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำอ้อยค่ะ ที่มีความหวานนวลหรือไม่ก็เป็นตัวใบเตยค่ะ ที่มีความหอมหวานค่ะ แล้วก็เป็นตัวขนุนค่ะ ที่มีความหวาน แล้วก็ติดเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ พอรวมกันแล้วค่ะทำให้เกิดเมนูนวลละออค่ะ แต่ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะเหมือนขาดบางอย่างในชีวิตไปค่ะ แล้วก็ drink นี้นะคะจะขายในเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ หรือถ้าอยากเจอบาริต้ามาเจอได้ที่สาขาลาซานค่ะ